เย็นๆนะครับผมออกมาหานกกระจาบตามทุ่งนะครับ คือเยอะมาก ทางบ้านผม ไอ้รังเก่ารังใหม่ก็มีนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับมีรังมิ้มอยู่รังนึงซึ่งอยู่ในห้อมล้อมของรังนกกระจาบ นกกระจาบมาที่หลังมิ้มนะครับท่านผู้ชม รังมิ้มเล็กๆนะครับอันนี้สูงมากนะครับ พอมีรังมิ้มหรือว่ารังผึ้งหรือว่ารังแตนอะไรเนี่ย นกกระจาบจะมา ทำรังนะครับ ความคิดของนกกระจาบก็คือให้ ป้องกันศัตรูนะครับผมว่าถ้าใครมาทำร้ายลูกข้าหรือว่าไข่ก็จะต้องผ่านด่านแรก <laughs> คือมิ้มนะครับหรือว่าผึ้งอะไรเงี้ยที่ผมเคยลงไปนะ อยู่ข้างในนะผมมิ้มอยู่ข้างในผมไม่ได้ถ่ายนะครับอันนี้ผมออกมาห่างอยู่ สุดยอดมากท่านผู้ชมดูเถอะเนี่ยครับรังเก่ารังแก่แล้วครับบางทีรังมีสองตอนก็มีหมายหมายความว่ามีสองท่อนนะ นะครับบางทีบางที่สามท่อนเลยนะผมผมลงไปแล้วนะครับ ลงรูปภาพไปแล้วนะครับ อยู่ติดทางครับทุกท่านแล้วก็มันมีคลองอยู่เนาะ มีป่าข้าวนะกระจาบชอบมาก เมื่อกี้ก็คุยกับชาวนาท่านหนึ่ง <laughs> เขาบอกโอ้โหไม่ไหว ไอ้ต้นที่ผมถ่ายรูปไปเยอะๆนะครับ ลงข้าวครับผมผมก็บอกปล่อยมันเถอะ <laughs> สวยดีผมชอบผมมานั่งถ่ายนะครับเขาก็ยิ้มนะครับผม อืม มีรังใหม่รังเก่านะครับ ก็เสียงโฟกัสอาจจะดังหน่อยเพราะว่าผมตั้งเป็นโฟกัสอัตโนมัตินะครับอันเนี้ยมันก็จะดังดังแบบเครื่องเลยนะตืดตืดอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม สูง เลนส์ไม่ค่อยคงที่เลยนะ มันมีฝุ่นมีอะไรเข้าไปนะมันเลยเบี้ยวเวลาซูมนะครับ